สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนลงทรงผมนะคะ อันที่เราจะสอนลงนะคะ จะสามารถลงได้หมดเลยค่ะ ทั้งทรงผมและก็เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนไปจิ้มลิงก์ที่ทิ้งไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ เมื่อกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาแตกไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็อยู่ที่หน้านี้นะคะ แล้วก็ไปที่ OpenIV ค่ะ แล้วก็เปิด Edit Mode แล้วก็ไปที่ Mod Update x64 DLC Pack นะคะ แล้วก็ทำการลากอันนี้นะคะ ลง OpenIV ได้เลยค่ะ แต่เราจะไม่ลากนะคะ เพราะว่าเราเคยลงไว้แล้วค่ะ เมื่อทุกคนลากเสร็จนะคะ ก็ให้กลับไปที่ GTA นะคะ Update Update.rps Common Data แล้วก็หา DLC list นะคะ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็กด edit แล้วก็คัดลอกมา1บรรทัดนะคะ แล้วก็ Ctrl V ได้เลยค่ะ แล้วก็ลบชื่อ แล้วเราก็ทำการนะคะ ลงชื่อ mpclothes ตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กด Save ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไปที่ GTA V ค่ะ แล้วก็ mod Update x64 DLC Pack นะคะ ตอนนี้นะคะมันก็จะมี mpclothes ตัวที่เราลงมาเมื่อกี้อยู่ในนี้แล้วค่ะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ DLC x64 Model CD Image และนี่นะคะก็จะเป็นของผู้หญิงกับของผู้ชายนะคะ ถ้าเราจะลงของผู้หญิงนะคะ ก็ให้เข้าที่ Female นะคะ แต่ถ้าจะลงมอดของผู้ชายก็เข้าที่ Male นะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นตัวอย่างของผู้หญิงให้ดูค่ะ ถ้าทุกคนลงมานะคะ มันจะมีแต่ตัวบนนะคะ จะไม่มีอันล่างค่ะ เข้าไปข้างบน แล้วเราก็ทำการนะคะ เตรียมทรงผมนะคะ ที่เราจะนำไปลงในนี้นะคะ ลากลงได้เลยค่ะ นี่มันก็จะลงไปอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดู มันเมื่อลงนะคะ มันจะอยู่ล่างสุด นี่นะคะ ก็จะเป็นทรงผมที่เราลงมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมนะคะ ว่าทรงผมที่เราลงมานี้มันติดหรือไม่นะคะ เมื่อเข้าไปในเกมแล้วนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Wardrobe นะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ Hair ค่ะ จากนั้นนะคะก็เลื่อนหาทรงผมนะคะ ที่เราลงนะคะ ตรงที่เราเลื่อนผ่านก็จะเป็นทรงผมที่เราเคยลงทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าทุกคนไม่เคยลงนะคะ มันก็จะเป็นทรงผมหัวล้านนะคะ หัวโล้น นี่นะคะมันก็จะเจอทรงผมที่เราลงมาเมื่อกี้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ